只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 143 ฮ่องเต้และอ๋อง พบกันกลางลมหิมะ พิธีตรวจแถวทหารของเป่ยเหลียงครั้งนี้ เรียบง่ายและสั้นที่สุดในรอบ 20 ปี นับตั้งแต่สกุลสีเข้าปกครองเป่ยเหลียง แต่นับว่าเหล่าแม่ทัพและบัณฑิตปัญญาชนมาชุมนุมมากที่สุด แม่ทัพเก่ามากคุณงามความชอบบนหอฝ่ายบู ชุมมองพิธีจนน้ำตาไหลนองหน้า เนื่องเพราะ พวกเขารู้ซึ้งถึงความยากลำบากในการรวมศูนย์จิตใจของกำลังพลมากกว่าผู้ใด จิตใจของกองทัพก็เหมือนจิตวิญญาณ ทันทีที่ซ่านสลายก็ยากเรียกกลับคืน แต่เมื่อได้เห็นซื่อจือเตี้ยนเซี่ยในชุดมังขาว ควบอาชาทะยานข้ามแม่น้ำที่จับตัวเป็นน้ำแข็ง มาถึงแท่นตรวจกำลังพลแล้วตะเบงว่าชักดาบ ทหาร10 หมื่นชักดาบออกอย่างพร้อมเพรียง พวกเขาก็รู้แน่แก่ใจว่า สีเฟิ่งเหนียนจะเป็นเป่ยเหลียงอ๋องโดยชอบธรรม พวกเขาก็วางใจแล้ว ถึงขั้นคิดไปว่า แม่ทัพใหญ่ไม่อาจยกทัพบีทาเป่ยหมังให้ราบคาบในรวดเดียว แต่เป่ยเหลียงอ๋องหนุ่มผู้นี้อาจทำได้ เมื่อมีความคิดแบบนี้ขึ้น พวกเขาก็ไม่อยากตายแล้ว และไม่อยากทำหลับหูหลับตามองลูกหลานตนเองกระทำทุจริต อันที่จริงแม่ทัพเก่าเหล่านี้ ไม่ได้หลงลืมเลอะเลือนในวัยชรา ใช่ว่าหลิวหยวนจี้จะไม่เห็นลูกหลานตนเองกระทำชั่วช้า แต่พ่อไม่เชื่อว่า สีเฟิ่งเหนียนจะเป็นเป่ยเหลียงอ๋องได้ดี จึงคิดว่าโกยสมบัติของสกุลสีเข้าย่ามตนเองไว้ก่อน แต่ต่อไปต้องวางแผนใหม่ให้ดีแล้ว หอฝ่ายบูไม่ได้ตื่นตะลึงอะไรมากนัก เพราะต่างก็เป็นแม่ทัพเก่าที่เห็นการเข่นฆ่าสังหารมาจนชิน แต่ปัญญาชนบนหอฝ่ายบนทั้งนั้น ต่างตัวสั่นงันงกแล้วอย่างแท้จริง เมื่อก่อน เคยได้ยินว่าอาชาเหล็กเปยเหลียงเป็นยอดแห่งหลีหยาง ส่วนจะแข็งแกร่ง ทรงพลังมีอานุภาพอย่างไร พวกเขาไม่เข้าใจโดยสิ้นเชิง หากเป็นบัณฑิตจากเยียนชื้อหรือกวางหลิง มากน้อยก็ยังเคยเห็นตอนเยียนชื้ออ๋องและกวางหลิงอ๋องนำทัพมาบ้าง ยิ่งไม่เชื่อว่าพลังการรบของทัพเปยเหลียงจะเหนือกว่า แต่เมื่อได้ประจักษ์กับเกาะเหล็กดำทำมึนสุดลูกหูลูกตาด้วยตาตนเอง แม้ชมมองอยู่บนหอสูง แต่ความดุดันห้าวหาญนั้นแทบทำให้หายใจไม่ออก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อ10 หมื่นพลเกราะชักดาบเปยเหลียงออกมาอย่างพร้อมเพรียง เหมือนว่าลมหิมะหยุดชะงักกลางฟ้า ผู้คนจำนวนเกินครึ่งบนหอฝ่ายบนถึงกับตัวสั่นรุนแรง ยิ่งกว่านั้น เมื่อ10แม่ทัพผู้นำที่มีชื่อเสียงเกลิกก้อง ยืนตั้งงานบนแท่นตรวจกำลังพล หน้ายำเกรงจนไม่อาจพรรณนา ทุกคนบนหอฝ่ายบนอดถามตนเองไม่ได้ว่า กู้เจี้ยนถังที่ลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกลาโหม จะสู้ทัพอาชาเหล็กเปยเหลียงได้หรือ เยียนชื่ออ๋องที่เป็นรองเพียงสีเซียวจะคานอำนาจได้จริงหรือ ต่อให้ในตอนนี้ บุรุษในชุดหมั่งขาวยืนอยู่ในระดับไม่สูงเท่าสีเซียวผู้เป็นบิดา แต่ขอเพียงสีเฟื่องเหนียนบัญชาการ30 หมื่นกำลังพลแห่งทัพอาชาเหล็กจะมีคนรังแกเขาได้อีกหรือ อี้หลวนเตาไม่มีความคิดสับสนวุ่นวายเหล่านี้ เขามองเห็นเพียงชุดมังขาวที่แตกต่างจากผู้อื่น มองเห็นเพียงสีเฟื่องเหนียนควบม้าทะยานข้ามแม่น้ำที่จับตัวเป็นน้ำแข็ง เห็นเพียงย่างก้าวอันมั่นคงยามขึ้นบันไดแท่นตรวจกำลังพล อี้หลวนเตาไล้ปลายนิ้วบนด้ามดาบมหาหงส์พลันรู้สึกว่า ตนเองไม่มีความจำเป็นต้องไปสอบถามอันใดแล้ว หลังจากพิธีตรวจแถวทหารดำเนินไปได้หนึ่งชั่วยาม ดาบเปยเหลียงของทุกคนก็กลับเข้าฝัก บุรุษในชุดมังขาวก็หายตัวไปแล้ว แม่ทัพเยียนเหวินหลวนเป็นฝ่ายเข้าไปทักทายหอฝ่ายบู หยวนจัวจงผู้ดำรงตำแหน่งระดับขั้นพอๆกันกับเยียนเหวินหลวน และเป็นบุตรบุญธรรมของแม่ทัพใหญ่ อีกทั้งเป็นผู้บังคับการทัพม้า ยังเดินอยู่ด้านหลังห่างจากเยียนเหวินหลวนไปหนึ่งช่วงตัว เคียงบ่าเคียงไหล่กับกู้ต้าจูแม่ทัพเลื่องชื่อแห่งหนันถัง หวงฝูผิงเดินตามหลังทั้งสามคน ดูคล้ายโดดเดี่ยว ไม่สบตาหรือสนทนากับโจคัง อดีตแม่ทัพโยโจและบัดนี้เป็นรองผู้บังคับการทัพมา ทว่าในเมื่อหวงฝูผิงได้ครองพื้นที่บนแท่นตรวจกำลังพล จึงไม่มีผู้ใดคิดประลองกำลังหรืองัดข้อกับหวงฝูผิง ส่วนพวกที่เหมือนแปดเซียนข้ามทะเลสำแดงอิทธิฤทธิ์ในทางลับ ย่อมมีไม่น้อย ที่สำคัญคือต้องดูว่า เมื่อใดหวงฝูผิงจะครองอำนาจทางทหารของโยโจได้อย่างราบรื่น ส่วนหอฝ่ายบุญให้ฉูลู่ซันเป็นฝ่ายขึ้นไปทักทาย เมื่อปัญญชนต่างถิ่น เห็นฉูลู่ซันพลิกร่างลงจากหลังมา ต่างตกใจแทบตาย ล้วนสังเกตเห็นว่า กระทั่งหลี่กงเต๋อคนพลบัญชาการขุนนางใหญ่ชายแดนเอกขั้นสอง เมื่อเห็นจอมมารกินมนุษย์ไม่คายกระดูกผู้นี้ ยังยิ้มอย่างฝืนๆ บนหอฝ่ายบุญมีเพียงอาจารย์หวังแห่งสถานศึกษาสร้างอินที่ยังคงสีหน้าปกติ หวงฉางถือเสียว่าตามองไม่เห็น ใจไม่กลัดกลม จึงหลบเลี่ยงไม่พบฉูลู่ซัน ขณะฉูลู่ซันในชุดเกราะเดินขึ้นมา บันไดหอฝ่ายบุญถึงกับลั่นดังเอียดอาด ทำให้ผู้คนกังวลว่า บันไดจะรับน้ำหนักของฉูลู่ซันและชุดเกราะไม่ไหว ดีที่สุกรอ้วนรูปร่างใหญ่ดังภูเขาลูกย่อมขึ้นมาถึงชั้นห้า ก็คลานจะปีนขึ้นไปอีกหนึ่งชั้น เห็นหูขุยที่เดินลงมาชั้นห้าต่างก็ก้มศีรษะทักทายกัน เห็นอี้หลวนเตาข้างกายหูขุยข้าหลวงตรวจการเหลียงโจ ฉูลู่ซันผู้พิทักษ์แดนเปยเหลียงก็หันหน้ากลับ รอจนกระทั่งฉูลู่ซันขึ้นมาจากไปแล้ว บัณฑิตปัญญาชนดังปลดภาระหนักอึ้ง ชื่อเสียงเฉาโฉของฉูลู่ซันนั้นผู้คนยกนิ้วให้ เฉือนถันถลกหนัง เปิดกะโหลกศัตรูใช้ต่างจอกสุรา พฤติกรรมไหนบ้างไม่ถูกสวรรค์ลงทัณฑ์ แต่สุกรอ้วนผู้นี้ยังคงยิ้มหน้าระรื่นในตำแหน่งใหญ่ สมกับคำว่าคนดีอายุสั้น คนชั่วนั้นอยู่พันปีโดยแท้ ระหว่างทางกลับ ฉูลู่ซันเรียกตัวหลี่ฮั่นหลินและลู่โต้มา หลี่ฮั่นหลินเป็นยิ่งกว่าพี่น้องของสีเฟิ่งเหนียน ส่วนลู่โต้ อาศัยบารมีของสกุลลู่แห่งชิงโจวที่จะดองกับสกุลสีเร็วๆนี้ ทั้งคู่ไม่อาจถือว่าเป็นพลเกราะธรรมดาของเปยเหลียง ฉูลู่ซันโบกมือไล่สมุน10 กว่าคนด้านหลัง พาหลี่ฮั่นหลินและลู่โต้ไปยังริมน้ำ น้ำแข็งที่จับตัวในแม่น้ำแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้ว สุกรอ้วนดึงกระชับคอเสื้อด้านในชุดเกราะ มองไปทางแม่น้ำเนิ่นนานไม่เอ่ยคำหลี่ฮั่นหลิน ซึ่งถือว่าจวนอ๋องบนเขาชิงเหลียงเป็นบ้านตนเอง เคยสนทนากับฉูลู่ซันมาไม่นับว่าน้อย แต่หลังจากกลายเป็นพลหน้าไม้สัญจร ที่ต้องต่อสู้กับพลคอกอาชาของเปยหมั่งอยู่เนืองๆ เมื่อได้พบฉูลู่ซันที่เคยโอบคอสวนเสเฮฮากันในปีนั้น หลี่ฮั่นหลินบังเกิดความยำเกรงขึ้นหลายส่วน ไม่กล้าเอ่ยล้อเล่นเหมือนเมื่อก่อนอีก มิใช่ไม่อยาก แต่ไม่กล้าอย่างแท้จริง มีเพียงผู้ที่ผ่านสมรภูมิความเป็นความตายด้วยตนเองมาแล้วเท่านั้น ถึงรู้ว่าสุกรอ้วนที่นำทหารม้าพันนายบุกซีสู่ โหดเหี้ยมร้ายกาจถึงเพียงใด ในทัพเปยเหลียง กลางสมรภูมิที่กำลังพลต่ำกว่าหมื่น ไม่ว่าคับขันหฤโหดอย่างไร เฉินจือเป้าทำผลงานการรบได้สูงสุด หยวนจั่วจงรบได้เสียหายน้อยที่สุด ส่วนฉูลู่ซันซึ่งอัจฉริยภาพทางวรรณกรรมถูกความโหดเหี้ยมบดบัง ปิดฉากการรบได้รวดเร็วที่สุด ในสมรภูมิน้ำค้างแข็งที่เป่ยฮั่น ฉูลู่ซันปราบทหารเป่ยฮั่น 3,000 นายได้ราบคาบในเวลาเพียงครึ่งชั่วยาม ส่วนกำลังพล 2,000 นายของฝ่ายตน เสียหายไปถึง 1,800 นาย การรบคาวโลหิตของฉูลู่ซันแบบนี้มีนับไม่ถ้วน เล่าขานว่า ฉูลู่ซันเมื่อนำทหารใหม่มักเอ่ยว่า ขอแสดงความยินดีกับทุกคน หากไม่อยากตายพรุ่งนี้ ก็ใส่หัวไปเป็นในกองเสพสุขที่อื่นเสีย หลังจากสีเสียวได้ครองดินแดนศักดินา ฉูลู่ซันในฐานะบุตรบุญธรรม คอยนำทัพอยู่ทางชายแดนในช่วง5 ปีแรก จากนั้นก็ออกจากชายแดน จึงมีน้อยคนจดจำวีรกรรมของสุกรอ้วนผู้นี้ได้ ฉูลู่ซันคิดคิดแล้ว ในที่สุดก็เอ่ยปากว่า มีบางเรื่องให้เป่ยเลียงอ๋องบอกกับพวกเจ้าด้วยตัวเองดีกว่า เมื่อสีเฟิ่งเหนียนสวมชุดมังขาวของฟานอ๋องขึ้นแท่นตรวจกำลังพล ความหมายว่า วันนี้เป่ยเหลียงมีอ๋องคนใหม่แล้ว การกระทำเช่นนี้ ย่อมไม่สอดคล้องกับระบบพิธีการฟานอ๋องของหลีหยาง แต่สกุลเจ้าที่ต้องพึ่งพาสกุลสีถึงนั่งครองบัลลังก์ได้อย่างมั่นคง จะกล้าเอ่ยกล่าวสักคำหรือ ต่อให้โอรสสวรรค์สกุลเจ้า กินอิ่มอยู่ว่างคิดตั้งข้อหาเปยเหลียง เช่นนั้นก็ต้องถามดาบเปยเหลียงก่อน หลี่ฮั่นหลินที่ถูกหลอกไปราชสำนักใต้ของเป่ยมัง และเกือบถูกจับตัวไปจี้โจยอบตัวลง ประคองหมวกเกราะแนบอก เอ่ยว่า เรื่องคร่าวๆก่อนการตรวจแถวทหาร ข้าน้อยบีถามบิดาที่เอาแต่อำอึง ข้าน้อยไม่ได้โง่เขลา เดาเรื่องส่วนใหญ่ออกแล้ว หลี่ฮั่นหลินยิ้มพลางเอ่ยสืบต่อ วาจาของพี่เฟิ่งเหล่านั้นข้าไม่ชอบฟัง อย่าคิดว่าเป็นเป่ยเลียงอ๋องแล้วก็ไม่ใช่พี่น้องกับหลี่ฮั่นหลินที่ไม่มีอนาคตแล้ว ไม่มีเรื่องดีแบบนั้น ถึงอย่างไรทั้งชีวิตนี้ ข้าตัดสินใจแล้วว่า จะคลุกคลีกินเปล่าดื่มเปล่ากับพี่เฟิง หากคลุกคลีไปแล้วเกิดมีชื่อขึ้นมาเขาไม่ยอมมอบหมวกขุนนางใหญ่เทียมฟ้าให้ข้า ข้าจะไปสยายผมดิ้นพลาดพลาดให้ดู ฉูลู่ซันเหยียดแขนมายีศีรษะหลี่ฮั่นหลิน ยิ้มเอ่ยว่า เป็นผลหน้าไม้สัญจรนั้นเป็นเรื่องดี อย่าได้ตายเชียว ไม่อย่างนั้นเตียนเซี่ยได้ระบายโทสะกับข้าแน่ ฮั่นหลิน เจ้าและข้าเป็นพี่น้องครอบครัวเดียวกัน ข้าจะบอกเรื่องไม่ดีไว้ก่อน หากเจ้ากล้าตายต่อหน้าข้า ข้าจะไประบายโทสะกับบิดาเจ้า หลี่ฮั่นหลินลุกขึ้นยืนตรง ร้องเพ่ยๆหลายครั้ง ค้อนตากลับเอ่ยว่า ใต้เท้าพิทักษ์แดน อย่าถือว่าตำแหน่งใหญ่และพูดอัปมงคลแบบนี้ ฉูลู่ซันโบกมือ ยิ้มด่าว่า เจ้าเด็กเดนตาย ใส่หัวไป หลี่ฮั่นหลินเพ่นแนบอย่างไม่เกรงใจ ลู่โตที่มีนิสัยแตกต่างกัน ไม่ลืมค้อมคำนับกล่าวอำลา ฉูลู่ซันมองไปทางทิศบุรพา ทางตะวันออกนั้นเป็นเมืองไทอันสถานที่ประเสริฐสุดในใต้ล่า แล้วยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า เนื้อติดมันชิ้นใหญ่ ขณะฉูลู่ซันเดินไปทางม้าศึก ก็หัวเราะคึกคัก ได้กินเนื้ออันใดนั่น พวกเราคนอ้วนชอบที่สุดแล้ว ท่ามกลางลมหิมะบริเวณชายแดน ในที่สุด รถม้าสองคันก็พบกัน สารถีของรถม้าคันหนึ่ง คือบุรุษหนุ่มที่เพิ่งรับตำแหน่งเป่ยเหลียงอ๋อง ส่วนสารถีของรถม้าอีกคัน คือทั่วป๋าผูซ่าเทพกองทัพเป่ยมัง บุรุษและสตรีที่โดยสารในรถ เพียงคิดก็รู้ได้ว่าศักดิ์ฐานะสูงส่งถึงขั้นใด ฮ่องเต้หญิงแซ่มู่หลงของเป่ยมัง สีเซียวเป่ยเหลียงอ๋องคนเก่า รถม้าหยุดลงพร้อมกัน สีเซียวไม่ได้ให้หลิวเหยียนปิงอันดับหนึ่งแห่งมรรคายุทธมาด้วย พามาเพียงบุตรชายคนโตซึ่งเปลี่ยนมาสวมชุดธรรมดาแล้วเท่านั้น จะกล่าวไป มีแค่รถม้าสองคัน สองคนเผชิญหน้ากับอีกสองคน สีเซียวค้อมเอวเลิกม่านรถขึ้น ก่อนกระโดดลงจากรถม้า สตรีมีอายุในรถตรงกันข้ามก็ลงจากรถม้ามาในเวลาเดียวกัน สีเซียวปลายตามองบุรุษอันดับสองในทำเนียบบู๊ปราดหนึ่ง ก่อนเลื่อนสายตามองสตรีมีอายุที่เดินนวยนาดเข้ามา จู้ปากเอ่ยถักถางว่า หมู่หลง ปีนั้นน่าอนาถ สตรีที่ร้องร่ำหน้าไม่อายขอเปี้ยจากข้า ตอนนี้ดูมีมาดเสียจริง ให้ทั่วป่าผูซ่ามาเป็นสารถีให้เจ้า และดูข้าสิ พาลูกชายมาเท่านั้น สู้มาดของเจ้าไม่ได้เลย นางสวมชุดคลุมเก่าค่ำตัวนั้น ไม่ได้สวมหมวกขนเตียว ปล่อยให้ลมหิมะต้องใบหน้า ได้ยินวาจาค่อนแคะของสีเซียวก็ไม่โต้แย้ง เพียงแต่ยิ้มในหน้า ท่าทางนี้ทำให้ผู้คนในราชสำนักเหนือใต้ของเปยมังแทบตาถลนออกจากเบ้าได้ทีเดียว สีเซียวแค่นเสียงเฮ่ออย่างเย็นชา มีลมก็รีบผาย บิดาไม่มีแก่ใจดื่มลมกินหิมะกับเจ้า นางยื่นมือขึ้นรวบผมขาวหิมะที่ตกร่าหน้าผาก ยิ้มเอ่ยว่า ตาแกขาเป๋ บอกกี่หนแล้วว่าข้าแซ่มู่หลง ไม่ได้ชื่อมู่หลง สีเซียวมองอย่างไม่สบอารมณ์ บิดาไหนเลยจะรู้ว่าแซ่ของคนเรามีสองพยางค์ด้วย เมื่อก่อนไม่รู้ ต่อไปก็ไม่รู้ นางไม่กลัดกลุ้มโมโห เดินหลายก้าวใกล้เข้ามา เอ่ยเสียงอ่อนละมุนว่า จงหยวนสมัยชุนชิวมี10ตระกูลใหญ่ มี2ตระกูลที่มีแซ่สองพยางค์ หากข้าจำไม่ผิด ล้วนย่อยยับในมือเจ้า จำไม่ได้แล้วหรือ พวกนั้นถูกเจ้าเขมือบไปหมดแล้ว สีเซียวหนอสีเซียว เจ้าแก่แล้วจริงๆ ดีที่ชีวิตนี้เจ้าไม่เคยหล่อเหลา ตอนหนุ่มก็แบบนี้ แก่แล้วยิ่งน่าเกลียด สีเซียวหัวร่อฮือฮือ ข้าเป็นบุรุษ จะไปแย่งชิงความงามกับสตรีอันใดเล่า อีกอย่าง ตอนนั้นอยู่เหลียวตง เจ้าคิดว่าตัวเองน่าดูชมหรือ เทียบกับภรรยาข้า ห่างกัน10,800 ลี้ มีแต่ตาเท่าตัณหากับเปยหมังนั่น ตาบอดตาสุนัข ถึงต้องตาสตรีอัปลักษณ์อย่างเจ้า นางไม่โมโหแม้แต่น้อย ยิ้มเล็กน้อยเอ่ยว่า ตอนข้าสาวๆน่าดูชมหรือไม่ ลางเนื้อชอบลางยา กล่าวได้ยาก แต่ไม่นับว่าอัปลักษณ์อย่างแท้จริง อีกอย่าง สตรีแก่แล้ว แต่ยังปักปิ่นเอียงให้แมลงปอเกาะได้ ผู้ใดในโลกล่าคิดว่าตนเองจะคงความอ่อนเยาว์ไม่แก่เล่า สีเซียว เจ้าว่าใช่หรือไม่ สีเซียวสอดสองแขนเข้าชายแขนเสื้อ ทำตัวสั่นแล้วยิ้มหยันว่า แสบ เจ็บแสบโดยแท้ นางคลายมือที่รวบผมตรงหน้าผาก แบสองมือไปตรงหน้า ก้มมองปราดหนึ่ง จากนั้นเงยหน้าจ้องรอยกระบนใบหน้าสีเซียว เอ่ยเสียงเรียบว่า พวกเราล้วนแก่แล้ว ไม่น่าดูชม เจ้าก็หลังงม อย่าต่อล้อต่อเถียงว่าใครต่ำกว่าสูงกว่าเลย ข้าน่ะ ชีวิตนี้เพลี่ยงพล้ำที่คิดแพ้ชนะมากเกินไป ส่วนเจ้าก็เห็นแก่มิตรภาพเกินไป ต่อให้เป็นขุนนางใหญ่ก็อยู่อย่างไม่สาแก่ใจ หากยอมก้มหัวให้ข้ามาเปยมัง ไหนเลยต้องคอยดูสีหน้าผู้ใด เจ้าก็รู้ ข้าย่อมไม่ชักสีหน้าใส่เจ้า สีเซียวหันไปถมน้ำลายใส่พื้นหิมะ นางแค่ยิ้มยิ้มเอ่ยว่า ไม่มีเรื่องใหญ่จะปรึกษากับเจ้าหรอก ตอนนั้นในเหลียวตง คำพูดที่อยากพูดก็พูดชัดเจนแล้ว ลงใต้คราวนี้ อยากฉวยโอกาสตอนเจ้ายังไม่ตาย มาพบสีเซียวที่ยังมีชีวิตอยู่ อยากบอกเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่ง ข้าเพิ่งตัดสินใจ รอเจ้าตายไปแล้ว จะตีเป่ยเหลียงของพวกเจ้าก่อน คอยอาศัยสถานการณ์ยกทัพลงใต้ สุดท้ายเผาเมืองไทอันให้วอด ถือเสียว่าจุดธูปไหว้สุสานเจ้า นี่คือเรื่องเล็กๆของนางหรือ เกรงว่าหากหวงหลงซื่อ โอรสสวรรค์สกุลเจ้า จางจี้ลู่หรือกู้เจี้ยนถังได้ยินเข้า คงรู้สึกว่าเป็นเรื่องขบขันยิ่งใหญ่เทียมฟ้าแล้ว สีเซียวหรี่ตา ยิ้มเย็นชากล่าวว่า เช่นนั้นเปยเหลียงรอพวกเจ้าก่อนแล้วกัน ถึงตอนนั้นอย่ากลายเป็นว่า ถูกทัพอาชาเหล็กเปยเหลียงไล่บทขยี้เหมือนผ่าแตงหั่นผักไปถึงรังเก่าของเจ้า นางกลมท้องหัวร่อเสียงเบา เงยหน้ามองหิมะโปรยปลาย จากกันที่เหลียวตง ชุดคลุมตัวนี้เจ้าจ่ายเงิน20ตำลึงซื้อให้ ตอนนั้นข้าเหลียวหลัง2 ครั้ง เห็นแต่เงาหลังของเจ้า ข้าไม่อยากหันไปมองเป็นครั้งที่3บางครั้งคิดว่า ถ้าหันไปอีก จะได้เห็นเจ้าหันกลับมาทำหน้าทะเล้นใส่หรือไม่ สีเซียวหมุนตัวเดินตรงไปที่รถม้า เอ่ยเสียงเรียบเฉยว่า ไม่ รถม้าคันหนึ่งหันหัวเล่นจากไป เคลื่อนลงใต้หายลับไปยังดินแดนหิมะตกหนักทางตอนเหนือของเปยเหลียง นางยืนอยู่กับที่ นิ่งเงียบไม่เอ่ยวาจา เมื่อสารถีจะเอ่ยปากโน้มน้าว กลับถูกนางตวาดอย่างโมโหว่า หุบปาก นางยกสองมือก้มหน้า ไม่เห็นสีหน้าของนาง ลมหิมะหวีดหวิวดังเสียงสะอื้นไห้ของสตรี นางคลายมือแล้วยกมือขึ้นรวบจอนผมขาวโพลน ยิ้มพลางเอ่ยเสียงเบาว่า ใบหน้านั้นไม่ทราบไปหนใด ดอกท้อยังคงยิ้มรับลมว่าสั่น ยิ้มว่ามันคล้ายสุนัขไร้บ้าน รถม้าเล่นลงใต้ สีเฟื่องเหนียนควบม้าให้วิ่งช้าๆ อยู่ว่างไม่มีสิ่งใดทำ ก็ยัดหิมะก้อนหนึ่งเข้าปาก สีเซียวที่อยู่ด้านหลังก็ขอด้วย สีเฟื่องเหนียนไม่สนใจเขา สีเซียวนวดสองแก้ม ยิ้มเอ่ยว่า พาลูกชายมาพบสตรีที่หมายปองพ่อมานาน ไม่ค่อยเข้าท่า สีเฟื่องเหนียนไม่ส่งเสียง สีเซียวเหยียดแขนออก วางบนบ่าของสีเฟื่องเหนียนอย่างแผ่วเบา ไม่พูดอะไรเช่นกัน เนิ่นนานผ่านไป สีเฟื่องเหนียนเอ่ยด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น ข้าแบกรับไหว